วันนี้เลี้ยงกาแฟสดเจ้าเอกหน่อยนะฮะ ไม่รู้มันจะเคยกินไหมนะครับ พอดีวันนี้มีน้องมาเฮ็ดเวียกซอยก็เลยสิเลี้ยงกาแฟสดมันปกติมันกินแต่กาแฟโบราณล่ะ
บอกคะ
<laughs> ปกติก็น้องผมก็จะกินแต่กาแฟโบราณนะครับวันนี้เลี้ยงกาแฟสดกันนะฮะ นี่ขออนุญาตเจ้าของร้านถ่ายแล้วนะเนี่ย ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะร้านนี้ผมมาซื้อประจำนะครับเนี่ย เดี๋ยวเผลอๆจะมาขอวิชาด้วยนะครับ
ต้องแอบก่อนนะคะ
ฮะ <laughs>
ต้องแอบก่อนแล้วเห็นสูตร
เมียผมมักๆตัวละนี่เพิ่นว่าราคาถูกแล้วก็ โอเคเลยเห็นป่ะ ผมว่าสิเฮ็ดกาแฟเล่นอยู่เฮ็ดร้านกาแฟเล่นอยู่บ้านพอดีผมบ้านมันเป็นป่านะ บ่อยากเฮ็ดไว้ชงให้เมียกินซื่อๆดอก
อะไรนะแม่
ของผมก็จะเป็นเอสปั่นนะครับส่วนของเจ้าเอกก็จะเป็น เลือกเอาปั่นเนี่ยมันน้ำมันเนาะ ผมอยากมันถ้ากาแฟธรรมดาผมอยากมันดูดบาเดียวเบิดนะเอาปั่นมาเหรอ
ของใครของแฟนพี่เหรอคะ
บ่ของน้องชายพี่
เออปั่นเถอะมันก็จะกินง่ายกว่าเย็นค่ะมันหมายถึงว่ามันจะไม่เข้มมาก
เอาปั่นก็ได้เอาปั่น2แก้วเลยเนาะเอสปั่น2แล้วก็
ชาเขียวแยกน้ำสอง
ใช่โอเคอ่ะมันจะได้ไอ้นี้ด้วยให้มันชิมเบิ่ง เป็นร้านกาแฟประจำที่ผมมานั่ง กินด้วยนะครับบางวันแล้วก็แต่ส่วนมาก จะห่อกลับนะครับเพราะว่า เป็นกาแฟราคาสบายๆนะครับ เป็นกาแฟสดนะครับ ทุกเมนู25 บาทนะครับยกเว้น ปั่นนะฮะ อย่างผมปั่นนี่ก็จะ30 บาทนะครับ หลายคนก็ถามว่าทำไมผมชอบกาแฟปั่นนะครับความจริง ก็ไม่ต่างกันหรอกเพียงแต่ว่า เวลากาแฟปั่นมันบ่เฟือดครับ ถือไปใส่มาใส่มันง่ายมันบ่เฟือด ถ้าซื้อกาแฟสดไปแล้วกาแฟเย็นธรรมดาไปมันเฟือดครับใส่นั่นใส่นี่แล้วเฟือดออกไม่ได้กิน นะครับกินกาแฟปั่นมันสบายฮะไม่เฟือดไม่อะไรนะครับเดี๋ยว วันนี้จะไปให้เจ้าเอกชิมแล้วมันจะเป็นคนการันตีว่ากาแฟที่นี่โอเคไหมนะครับจากคอกาแฟโบราณนะครับ ส่วนชาเขียว แยกน้ำสองนี่จะเป็นของคุณภรรยาและก็เจ้าลูกชายนะครับ ถ้าจะถามว่ากันเกาชอบชาเขียวไหมนะครับก็ต้องตอบว่าไม่นะครับ แต่ว่าสาเหตุที่กินก็ ชอบกินอะไรเหมือนแม่ฮะ อยากเหมือนแม่ก็แค่นั้นเองนะฮะ โอ้ยมีกำลังใจมาช่วยด้วย
กำลังใจด้วย
หนูมาช่วยเหรอคะลูก หนูมาช่วยคุณแม่เหรอคะ
สวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย <laughs> ก็เดี๋ยวปัดแล้วฮะ
แต่นะ
โยนหัวช้าได้แผ่น
ทำไมหรอก
น้องโยนหัวช้าได้แผ่น
เหรอคะ
เปลือก เปลือก แต่มันยังมีแยกส่วนได้
ก็สองแก้วพร้อมกันนะครับ
เรียกน้องเข้าไปลูกเรียกน้องเข้าไป
สาเหตุที่ ปั่นเพิ่มอีก5 บาทเนื่องจากว่า ต้องเพิ่ม ปริมาณ กาแฟนิดนึงฮะไม่งั้นมันจะจืดนะฮะ แล้วก็ปั่นด้วยนะครับ แยกน้ำให้ลูกไส้กับ แม่บ้านเพิ่นกิน ไม่ได้มักดอกลูกไส้แต่ว่าเพิ่นกินคือแม่นะเพิ่นอยากคือแม่
อ๋อ
โอ้ยคักหลาย
เรียนแบบคุณแม่เหรอคะ
แม่น คันบอกว่าคือพ่อเนี่ยบ่ได้เด้
แต่ว่าเขาบอกว่า
เมื่อนั้นไปตรวจเลือดกรุ๊ปเดียวก็พอ
แม่เขาสวย
เครียดขนาดเครียดอยู่อาทิตย์หนึ่ง ทำไมกรุ๊ปเลือดหนูเหมือนแม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่นะโอ้ย อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ แม่เขาอะไรนะ
เขามองว่าแม่เขาสวยไงก็เลย
อ๋อนึก ถ้าเขามองก็โอเคอยู่นึกว่าคนอื่นมองถ้าคนอื่นไม่เท่าไหร่หรอก
แต่คุณแม่เขาก็สวยจริงๆค่ะ
โอ้ยสมพอเรามาซื้อร้านนี่ประจำดอกเมียผม แนวหย่องว่าเรา
ไม่เคยชมแกหรอกแต่ว่ามองว่าแกสวย
เหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจะเอาพอดีผมพอดีละ จะเอาคลิปไปให้แกดูหน่อย
อ่า
จะได้เบิกค่ากาแฟแกด้วยวันเนี้ย <laughs> เนี่ยมันบ่เฟื่อนมั้งล่ะเห็นบ่ มันไม่เฟื่อนนะครับ เดี๋ยวผมชิมเลย โอเคครับขอบคุณครับ ส่วนของเจ้าเอกเดี๋ยวถือไปให้ที่บ้านนะครับ ขอบคุณครับ เท่าไหร่ฮะนี่
110 บาท
110 บาท4 ชุด110 บาทนะครับ
โอ้ย
เอียงพูดว่านี่เอียงนี่
แซ่บ แซ่บบ่ฮู้ครับ
เอสเปรสโซ่ปั่น ถือมาไงบ่เฟือดแต่ว่าหวานหน่อยเด้เขาเอาหวานหน่อยเด้
แม่นครับแม่น
เขาบ่ได้เอา
แล้วออกขมๆปิดๆหน่อยหนึง
รส บ่ได้เอารส ปกติถ้าปกติมันจะหวานเขากินบ่ไหว
ครับครับออกขมๆหน่อยหนึงพอดี เปลี่ยนดีครับครับโอเคโอเคครับ
โอเคไหมโอเคไหม กับกาแฟโบราณไปไหน
เอาโบราณบ่ได้ครับมันแข็งโหด
แม่นบ่
แข็งโหดตัวนี้พอดีกินครับ
แม่นบ่
ครับครับ
แต่ว่ามัน สิซื้อกินอยู่บ่ซุมื้อ
บ่ได้ซื้อครับส่วนมากจะมีแต่ปองละ15 บาทครับ
<laughs>
ปองละ15 บาทก็อยู่ได้
โอเคผ่านบ่ผ่านบ่นี่ผ่านบ่
ผ่านครับผ่านอย.
ตัวนี้ มันสิสามปองกันบ่
ครับตับปองตัวนี้
เออ
โอ้แบบดีเลยครับนอนรับบ่นอนมื้อแลงนี่บ่จะไต่เฮ็ดเบิดคืนบ่เนาะ
เออ เป็นกาแฟสดกาแฟสด เอาชิมเบิ่งบางวันสำหรับบางวันของชีพมันต้องมีต้องกินแม่น้องเออ
โอ้ยอย่านอนบ่หลับอยู่หัวหน้ามื้อแลง
เฮ้ยรับรับรับ
นั่นกาแฟ
ไอ้บ่เอากาแฟเย็นมาให้พ่อตัวเดียวตัวดูดมันจะเบิดจวดเดียวเลย
ครับน้ำแข็ง
ตัวนี้มันเพิ่มปริมาณแล้วก็มันปั่น
แบบ
เพราะว่าถ้าบ่เพิ่มมันสิจางโพดเนาะ
มันบ่มีน้ำแข็งล้วนนะครับมันมีแต่
เออเออโอเคเอาผ่านเนาะผ่านเนาะ
ครับครับเอาย่อผ่าน
โอเค โอเค โต๊ะบักงามให้ว่างไป
โอ้เริ่มเลยเริ่มเลย
เออ
อย่ามันเลยย้ายเขาไหนเลยเสือนั่งลงลูกบัวเฮ็ดจังได
เอียง
โอ้เอาไว้ขังยุงไล่วะนี่
บ้ามีแต่เกลือมันจะยุ่งไรนั่น
บ่
น้ำเกลือ